แกะให้แม่มาดู สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
แกะให้แม่มาดู
เย้
เย่เย่
วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราจะมาแกะขนมเด็กให้คุณแม่ๆได้ดูกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าของข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างบอกเลยว่าเยอะ
มา
อืม
มากๆอ่ะมากันเลย
ใช่แล้ว
เย้
โห
โอ้โห
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวเราเอามาไว้ข้างนอกกันดีกว่า
ได้เลย
หยิบมาไว้ข้างนอกเหรอได้เลย
พี่มันสดจ๋ารบกวนเก็บกล่องเข้าไปให้หน่อยค่
หมดยังนะ
เย
ะ
้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือของพวกนี้เนาะมันเป็นเหมือนขนมสำหรับเด็กเนาะแบบว่าเขา
อืม อืม
อืม
เรียกว่า finger food
อืม
เป็นวิธีการกินอาหารรูปแบบหนึ่งของเด็กเนาะก็คือเด็กเนี่ยเขาจะใช้มือหยิบจับอาหาร
อืม
ซึ่งลักษณะมันก็จะเป็นแท่งๆใช่จับง่าย
อืม จับง่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ฝึกพัฒนาการอย่างเงี้ยเหรอ
กินง่าย ใช่แล้วก็แบบให้เขาได้ลองกินอาหารด้วยตัวเองเขาจะได้แบบตัดสินใจได้ว่าเขาจะกิน
อืม
อืม
หรือไม่กินอะไรอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนว่าให้
อ่ะ
ว่า
จองดีกว่าว่าแบบใครชอบรสอะไ
อ๋อ
อ๋อ
ร
คิดว่ารสไหนอร่อยที่สุด
ตอนสุดท้ายก็จะมาดูกันว่าเรายังชอบรสนั้นอยู่หรือเปล่
อ๋
อ๋อจะให้ชิมก่อน
าเออ
อ
ว่าแบบรสมันจะต่บมือทำไมเนี่ย
ใช
ตบทำไม
เขาอยากเลือกน้องเผือก
โอเคงั้นได้แล้วค่ะอันนี้เมย์เลือกเป็นรสแอปเปิลนะคะอันนี้
จิกเลือกเป็นรสเผือกค่ะ
แล้วคุณจิ๊กเผือกมา
รสเผือก เผือกหมายถึงว่าเนี่ยรสเผือก
อ๋อรสเผือก
อ๋อไม่ได้มีอะไรแอบแฝง
เออ
อ๋อ
ไม่มี
หรอก
อ๋อ ไม่มี ไม่มี
มันรสมันม่วง
เอ้า รสมันม่วง
เรามาเริ่มที่ขนมอย่างแรกกันเลยนะคะ
เออ
อันนี้คือยี่ห้อพีชี่จ้าพีชี่
ยี่ห้ออะไรคะพีชี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
คือแบบว่ารูปทรงของเขาอะแตกต่างจากอันอื่นรู้สึกว่าจับง่ายมากกว่า
อยากกิน เอออืม เออเด็ก
เขาบอกว่า
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเป็นอะไร
อันนี้เป็นพัฟธัญพืชผสมผักรวมค่ะ
อืม
ละลายง่ายในปากให้เด็กฝึกหยิบจับอาหารรับประทานเอง และที่สำคัญคือมีส่วนผสมของผักด้วยจ้า
ก็คือถ้าแบบน้องคนไหนไม่ชอบกินผักอันนี้ก็คือหลอกเด็ก
ย อืมเหมาะนะเหมาะอยู่
หลอกเด็กได้ใช่
อืม
ส่วนสารอาหารที่อยู่ในพีชี่นะคะ เขาบอกว่ามีทั้งข้าวกล้อง
อ
อ่าฮะ
โอ้
ืม
ลูกบัว นั่นน่ะ
เอา ลูกบัวนั่นน่ะ
ข้าวโอ๊ต นั่นน่ะ
นั่นน่ะอ่ะ
โอ้ย
โฮลวีตลูกเดือย
อ่ะ
แล้วก็ถั่วแดงจ้
เยอะมาก
โอ้ยสารอาหารครบถ้วนเลย
า
จริงก็คือเหมาะสำหรับเด็กกี่ขวบเขาบอกไว้ปะ
ทีเดียว
1 ปีจ้ะ 1 ปี
อ่ะโอเค ก็ถือเป็นช่วงวัยที่กำลังแบบเริ่มทานอาหาร
อืม เออได้เอง
ใช่
ขนมเล็กๆน้อยๆได้แล้ว
หยิบหยิบอืม
เรามาชิมกันไหม
รอโอกาสนี้มานาน
เราโอกาสนี้เนาะ
อยากกินแล้วค่ะ
เปิดเลยจ้ะแม่
ไง
กลิ่นเป็นไงคะเดี๋ยวพึ่ง
อยากดมบ้างอ่ะ
ขนมอ่ะ
เอ้า
ก็ขนมอ่ะเดี๋ยว
ก็ขนม
ฉันจะปาขนมใส่
เป็นไงคะ อุ้ยหอมอยู่นะ
ทำทุกคนเลยจ้
อะไรเนี่ย
ปล่อยพลังดาวอาจจะเป็นดอกผักอะไร
า
ดอกผักดอกผัก
สักอย่างหนึ่งก็ได้ ดอกผักแล้วกัน
ดอกผักบรอกโคลีไหม
อ่ะเรากินเข้าไปนะหนึ่งสอง
เออ
สองสาม
อ่ะ
กินนะ
อุ้ย
เฮ้ยอร่อย
อุ้ยอร่อย
ทำไมไม่เลือกอันนี้
ไม่มีใครเลือกอันเนี้ยอุ้ยอร่อยนะ
ได้
อืม
แต่น่าจะไม่ใช่แหละดูหน้าดิ
อยู่
เออเขาไม่กินผักเนี่ยคนเนี้ยแต่ว่านี่ไงก็กินได้ใช่ไหมเออ
ได้อยู่ ได้อยู่ มันแบบจืดๆมันไม่รู้
เฮ้ย
มันไม่ขม ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซิลิโกนูทรีพัฟ
Banana Orange นี่จ้า
Banana and Orange จ้า
เสริมพัฒนาการเคี้ยวและหยิบจับ
Finger food ที่ตอนแรกพูดไป
ใช่นี่ไง
แบบ
ใช่
ในซองก็ทำเป็น
ฝึก
info ให้เราเห็นเลยนะ
การหยิบจับนะคะ
มันมีคุณค่าทางโภชนาการด้วย เขาบอกว่ามีธาตุเหล็กวิตามิน
ค่ะ อ่ะ
B1 แล้วก็ทำจาก
อ่ะ
whole grain whole grain คือ
Whole grain ก็คือ
อ๋อ
ข้าวเหรอ
ข้าวเนี่ยค่ะเต็มเมล็ดอันนี้แหละ
ใช่ไหมเหมาะสำหรับเด็กอายุ 12 เดือนถึง
อ๋อ
3 ปีใช่
โอเค packaging นะคะก็จะมีน้องสีฟ้านี้
น่ารักมาก
น้องหมี
น้องหมีที่อยู่กับซีรีแลกมาตลอดนะคะ
ใช่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดมลึกๆนะทุกคน
ไหนไหนอยากดม
กลิ่นมันจะเหมือน <laughs> กล้วยเนี่ยที่เป็นแผ่นๆนะกล้วยอบเหรอ
เราดมลึกๆอะ
กล้วยตาก
กล้วยฉาบ
ไม่ใช่กล้วยฉาบใช่ใช่
อุ้ยกล้วยฉาบ
กินฉันอยากกินแล้วล่ะเฮ้ยมีแบบ
ชิมเลย เฮ้ย
ส้มๆด้วยนะนี่เป็นแบบเกล็ด
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นผงส้มผงส้ม
จริงเหรอ อาจจะใช่
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เฮ้ยมันอร่อย เฮ้ยมันเหมือนทำไมเหมือนนะงง
อันนี้ดี
เฮ้ย
อร่อย
เราเก่ง
เฮ้ยอร่อยอะ
ทำไมเรารู้สึกประหลาดใจจัง
เฮ้ยพี่มันอร่อยจริง
เพราะปกติอะขนมเด็กมันจะจืดเราก็นึกว่าแต่ว่าอันนี้มันเหมือนฮันนี่สตาร์ก็ไม่คิดว่ามันจะหวานขนาด
ใช่แต่ อืมใช่
แล้วมันก็เหมือนกับเหมือนจริงๆนะมี
นี้
ไม่
กลิ่นน้ำผึ้งด้วยป่ะหนู
แต่มันมีความจืดอยู่แต่ว่ามันก็มีแบบที่เขาส่วนผสมมาเขาก็มีมาให้หมดนะเราก็ได้กลิ่นนะ
ต่อไปเราจะมาชิมรสอะไรกัน
อันนี้ไหมหนูอยากลองที่หนู
ได้
จริง
เลือก
รสของเมยุย
ต้องอร่อยแน่นอน
ก็คือ
จริงอะเปล่า
Happy Bite
ไบท์แฮปปี้
Happy Bites ยี่ห้อ
Bite
ไบท์
อะไรนำ
นำชวน
น้ำ
พี่ภาษาไทยมีพี่อะไร
เอา นำชัว
น้ำเช้า
นำเชา Happy
แฮปปี้
นำ
Bites
ไบท์
ชวงนำชวงเรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแป้งสำปะหลัง
ไอ้
อืม
น้ำตาลข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
อืม
แอปเปิลผงเกลือแล้วก็กลิ่นแอปเปิลแสดงว่ากลิ่นจะต้องเป็นแอปเปิลมาก
ใช่
ปราศจาก gluten free
ๆในนี้เขาบอกว่ามี12ซอง
เก๋ โหหนูก็แค่ตอนนี้หนูก็ได้กลิ่นแอปเปิ้ลมันลอยออกมาแล้ว
ว่าแค่ใด
เกินไปยังไม่ได้แกะถุงเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งนั้นแหละนี่เขาห่อมาเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นซองๆใช่
อันนี้เขาบอกว่าสำหรับเด็ก6 เดือนขึ้นไปนะคะอุ้ยมันคือแอปเปิ้ลจริงๆที่แบบผิวแอปเปิ้ลอะทุกคนเคยดมผิวแอปเปิ้ลปะ
จริง ใช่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 
ใช่
หยิบแอปเปิ้ลขึ้นมาลูกนึงแล้วก็ดมผิวกลิ่นอย่างนี้
ใช่
ตอนที่ยังไม่ได้ปอกใช่ปะ
เลย ใช่ค่ะ
ใช่
เอากินแล้ว
เอ้ย พี่
ขอโทษมันเป็นแท่งนะจริงๆแต่ว่าในนี้มันจะ
เออใช่มันแตกนิด
มัน
แตกนิด
นึง
แตกอ่ะทุกคน
นึง
เนี่ยเอาเข่าแตก
ใหญ่นะเนี่ยใหญ่
มาเดี๋ยว
เออใช่
โต
เรามา
เนี่ยต่อหนูต่อให้
<laughs> ต่อให้กันดูอะ
นี่
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออต่อแบบนั้นอะใช
มันจะยาวๆนิ่ดนึง
อืม
อร่อย <laughs> อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
มีแบบว่ากลิ่นแอปเปิลขึ้นจมูก
ไม่มันรู้สึกว่าแอปเปิลลอยมาแล้วพอเป็นแพ็คหนึ่งอ่ะ
ใช่
มันหาย
แต่ว่ามันอยู่นะมันหวานนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
อันนี้มีรสชาติหวาน
ใช่อันนี้หวานกว่าอันอื่นที่เราชิมมา
แต่รู้สึกดีกับอันนี้จริง
แต่ก็ไม่ได้หวานมาก
เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่
คือขวบอ่ะเออ
ก็เขาบอก6 เดือนขึ้นไปแต่จริงๆก็
อ๋อ6 เดือนขึ้นไป
เด็กจริงๆก็ไม่ควรกินอะไรที่แบบปรุงรสเท่าไหร่หรอก
อืม
อาจจะแบบให้
เด็กโตมาหน่อย
เด็กโตขึ้นมาหน่อยนิดนึงแล้วก็ให้กินแบบนิดๆหน่อยๆวันละชิ้น
เป็นขนมเสริม
อาหารว่าง
ก็คือไม่มีของอะอาหารว่าง
หยิบจับจับ
ต่อไปเราเป็นกล่องนี้กันดี
น่ารัก
อุ้ยหวานแหววนะ
กว่าจ้ะ น่ารักแค่สีก็สดใสอะพาสเทล
ยี่ห้ออะไรอะยี่ห้ออะไรอะ
เออ
ยี่ห้อ Apple Monkey จ้า
มังกี้เออ
ลิงค่ะน้องลิง
เขาบอกว่าเป็นข้าวอบกรอบออร์แกนิกรสข้าวโพด
เออสวยน่ารัก อืม
น้องข้าวโพดคืออยู่ตรงกลางนี้เลย
นี่ไงถือข้าวโพด
อ๋อเป็นรส
เขาบอกว่าทำจากข้าวออร์แกนิก
เออ
อืม
อืม
และก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
อื
อืม
นั่นน่ะ
ม
ไม่มีส่วนผสมของนมวัวถั่วไข่และแป้งสาลี
อืม
อ่า
เขาบอกว่าผ่าน
สารที่เด็กแพ้ปะ
ใช
ใช่ใช่8
อ๋อ
่
อย่างอัน
เออเออเออ
ใช่ใช่
นั้นป่ะอืมอืม
แล้วก็ผ่านกรรมวิธีโดยการอบไม่โทษนะจ๊ะ เหมาะสำหรับการเสริมสร้างทักษะการเคี้ยวและช่วยส่งเสริมให้ลูกน้อยได้รู้จักกับรสชาติของอาหารแบบธรรมชาติจ้า
อืม
อันนี้เด็กที่ทานได้ก็คืออายุ 6 เดือนจ้าแม่
อ่า6 เดือนเอง เออหกเดือนอ่ะ
ตัดเรื่องเลยดีกว่ากิน
อ่ะกลิ่น
ไม่มีไม่ได้กลิ่นอะ
มันเป็นกลิ่นแบบว่า
ไม่ได้กินอีกแล้วอะ
กลิ่นกระดาษอ่ะ
เอาคนละกลิ่น
หวานอร่อยอ่ะอันนี้จะหวานแอปเปิล
ใช่ อันนี้รู้สึกเหมือนโจ๊กที่กินตอน
อันนี้ก็อร่อย
แต่มันหวานแบบ
เด็กๆอะ
อันนี้ก็อร่อย
หวานแบบจริงอะ
งงปะ
เออมันหวาน
งงแหละนะทุกคน
หวานกว่านี้อีกนะแต่อันนี้เออ
จริงเหรอ ค่ะต่อมานะก็จะเป็นอันนี้เลยเป็นเบบี้คิมค่ะ 3รส
อืม
อืม
นี้ อันนี้คือเขาอ่ะมีทั้งหมด3
น่ารัก
step ด้วยกันของเบบี้คิมก็จะมีแบบ
อืม
step ที่1เป็นสำหรับเด็กเดือน 6-8 เดือนนะคะ step ที่2อันนี้ค่ะสีเขียวนะคะก็จะ
<laughs>
อ่ะ
เป็น 8-12 นะคะถ้าจะไม่ผิดเพราะอันนี้มัน 12 เดือนขึ้นไป
อ่ะอืม อืม
อ่า
ใช่แล้วก็แต่ละอันมันก็มีหน้าตาที่แตกต่างกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมทีละอันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าแต่ละอย่างวัตถุดิบ
อันนี้ ด้วยอันนี้ เอ
อ่
ส่วนประกอบ
อ
า
อะไรบ้างนะคะเริ่มกันที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะเป็น step 1นะคะเบบี้ครีมนะก็เขาบอกว่าเป็นข้าวพองชนิดนุ่มรส
อืม
อืม
ฟักทองค่ะ
อืม
ประกอบด้วยข้าว
อืม
ข้าวเท่าไหร่คะ
98% เลยแล้วก็
โอ้โห
มีฟักทอง 2%
โอ้ย
ก็คือแบบจุดจะออร์แกนิกอะไม่มีน้ำตาลไม่มีเกลือื
แสดงว่าเป็นข้าว อ ม
แบบไม่ได้เขียนว่าใส่วัตถุกันเสียหรืออะไรเลยนะก็คือแบบ
โอ้ย
แต่เป็นภาษาเกาหลีด้วยนะเนี่ย
เออมีภาษาเกาหลี
อย่างที่ทุกคนบอกค่ะว่ามันเหมือนมันจะ
อืม
import มาจากเกาหลี
อืม
อืม
อันที่2อันนี้จะเป็นรสบรอกโคลีจ้า
อืมแต่ละอันอะมันก็แบบ
รูปร่างไม่เหมือนกันนะเนี่ย
รูปร่างมันไม่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่เมื่อกี้ที่บอกไปเพราะว่าเด็กแต่ละวัยเขาก็จะมีลักษณะการหยิบจับหรือว่ากล้ามเนื้อที่พัฒนาแตกต่างกัน
อืม อื ม อืม
เขาก็ผลิตออกมาเพื่อที่จะให้หยิบได้ง่ายตาม
อ๋อ
ตามช่วง
ตามวัย
วัยของเขา
อายุอืม
ส่วนประกอบเหมือนกันคือข้าว
ข้าว
98% เยอะ
98% ใช่
อืม
มากแม่
และบรอกโคลีอีก 2% จ้ะ
เหมาะสำหรับเด็ก
น่ารัก
ใช่น่ารัก
จริง คือกินทีก็คือได้ข้าวมาครึ่งหนึ่งแล้วอะ
จริงอันนี้
และก็อันนี้นะคะที่พี่จิ๊ก
อืม เลือก
ใช่อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นรสมันม่วง
อืม
วัตถุดิบเหมือนกันส่วนประกอบเหมือนกันก็คือ
อ๋อ เหมือนกัน
ข้าว
ข้าว 98% แล้วก็
อืม
อืม
มันม่วงอีก 2% จ้ะ คราวนี้เขา
ถุงน่ารักมาก
ใช่ถุงน่ารักขาวๆเนาะแล้วก็ดูแบบกินง่ายแล้วที่สำคัญคือมันมีแบบซิปล็อก
จริง สิบล็อกใช่
ซิปล็อกกินไม่หมดก็ซิปล็อกได้จ้ะ
เก็บได้
ถูกต้อง
ปราศจากสารที่ทำให้เด็กแพ้8อย่าง
เอ
อ่า
ไข่ถั่วนม
อ อ๋
นม
อะไรพวกนั้นนะแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อโอ้ยมันดีนะเนี่ย
ใช่คือดีนะ
งั้นไปชิมกันเลยดีกว่าจ้ะ
รสแรก
เริ่มจากรสแรกอันนี้เป็นรส
มาจ้ะ
น้องฟักทอง
ฟักทอง
จงเท
ดม
อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
อุ้ย
นี่น่ารักป ปะ
เหมือน
เหมือน
โด
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ได
โดย
คุณแม่
อะไรนะโด
ไดโซ
โดโซ
ได โดโซ
โดโซ
เธอเป็นไดอีกแล้วนะ
กลิ่นก็คือแบบข้าวๆมาก
ใช่ข้าวมาก
ไม่มีกลิ่นฟักทองหรืออะไรเลยนะคะ
หรือว่าฉันไม่ได้กิน
จริง
เขากัดก่อนทุกคนตลอดเลยคนเนี้ย
อุ้ยมันอิ่ม
<laughs> มันยวบอ่ะ
อืม มันเด็กกินง่ายมากเลยนะอันเนี้ย
บอก texture ทุกคนก่อนนะคะ คือมันจะเป็นแบบข้าวที่มันพองแบบไม่ชิดกันนะแบบเนื้อไม่แน่นอ่ะเนื้อ
ใช่ไม่ได้แน่น
อืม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 
พองๆแล้วพอเกากัดไปปุ๊บมันจะมีความยวบก่อน
มากอืม
มันจะไม่
ใช่
ใช่
ได้กรอบทันทีมันจะแบบอย่างเงี้ย แล้วก็หักมาเลย
แล้วก็ละลายในปากเลยแบบเป็นแบบผงละเอียดอ่ะอืม
แต่ประเด็นคือนิดนึงคือ <laughs> มันติดปาก
ติดปากปะคือถ้าน้องกินก็คือปาก
แบบ
อืม <laughs> แต่เหมาะกับเด็กนะเพราะว่ามันพอดีพอดีมือเลยนะ
เนาะ
มือค่ะ
ถือได้
อืม
มาต่อ อันนี้นะคะ เป็นรสผักบรอกโคลี่
เย้
ได้กลิ่นบรอกโคลีป่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำ
บีมจะต้องชอบ
จะให้บีมก่อนเลย
โอ๊ย
มานี่ไปใกล้ๆ
เอา
ฉันชอบไม่ได้กลิ่นอีกแล้วอะ
พี่จมูกบาน
จมูกตัน
ทุกคน
ให้ทุกคนดูก่อน
ให้บีมพูดก่อนในฐานะคนที่ได้กลิ่นแล้วแบบบอกว่าบีมจะต้องชอบนะกลิ่นมันเป็นไงคะ
ทำไมหรอ
รู้สึกมีความ เหม็นเขียวขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่ไม่กินผักอย่างดิฉัน
เออเออ
นี่ค่ะหน้าตาคือน่ารักมากทุกคน
เอ้ยเหมือนดักแด้เลยนะ
เออนิดนึง
อุ้ย
เออ
พี่ชอบแหละดูว่า
ไม่มันก็น่ากิน
อ่ะ
นี่ เฮ้ยเป็นไงกลิ่นดีปะ
ก็ดี
กลิ่นมันจะผักๆนิดนึงนะคะ
ทำไมฉันถึงไม่ได้กลิ่นอีกแล้ว
<laughs> ไม่ดัง
โดนนะตลกกว่านี้
ไม่มีการรออะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนอะไร
อันนี้กรอบกว่า
อืม ดูไม่ค่อยละลายเหมือนอันนี้
แต่ผัก
อันดีกว่า
แต่อันนี้มันเด็กโตขึ้นมาหน่อยมันก็จะกรอบหน่อยเนาะ
ไม่กินแล้วเหมือนขนมอีกแล้วอะ
อืม ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เขียว
รู้สึกแต่ว่ามันมี texture ที่แบบเด็กจับได้แบบว่าขรุขระขรุขระกว่านั้นอันนั้นมันจะแบบเรียบใช่ไหมเออ
ใช่
นี่
รสชาตินะคะมันจะมีความแบบ ข้าวแต่ว่าไม่ข้าวเท่าวันนี้อันนี้ข้าวกว่าเยอะ
ค่ะ
อันนี้มันจะมีกลิ่นอะไรไม่รู้โผล่เข้ามา
น่าจะกินผักนั่นแหละ
บรอกโคลี่แหละมั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เนาะ
อืม
ต่อไปอันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับของ
บีบีคิม
บีบีครีมที่เหลือนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เราจะมารู้กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เฮ้ยมันคือมันม่วง
มันคือมันม่วง
มันม่วง
อ๋อมันม่วง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น step 3แล้วเนาะก็มาลองกันเลยจ้ะ
จ้ะดมก่อนดมก่อน
<laughs> ทำไมทำหน้าหมูงั้น
เฮ้ยทำไมทำหน้าแบบว่าไม่โอเคอ่ะ
ติดฟันอยู่ กลิ่นไม่ได้แย่อันนี้กลิ่นดีกว่านี้ค่ะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ไม่คือ จริงไม่ได้กิน
เอาหัวมุดเข้าไปที่ถุงแล้วแหละ
ไม่ได้กินเลยสักอย่างเลยจ้ะจมูกไม่ค่อยดี
ได้กินแบบบางๆเบาๆบางเบามาก
แต่กลิ่นดีกว่านะให้ทุกคนดูนะคะข้างในก็จะเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยน่าร
น่ารัก
ัก กรอบสุด
จริงไม่ติดฟัน
กินกับนมน่าจะอร่อยเออไม่ติดฟันถูก
เท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ย
กินกับนมน่าจะดีนะ
อันนี้ จริงอันนี้คือเป็นรสแบบจืดๆแต่
อืม
จืดแบบจืดจริง
ว่าอร่อย
มันเหมือนพลาสติกอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เคยกินพลาสติกขอร้องก่อน
ไม่เคยกิน และก็มา
อ่ะ
และถึง
ถึง
กล่องสุดท้ายของเรา
กล่องสุดท้ายกันจ้าแทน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 แท
เออคนอื่นเอาเอง
น
ยิ่งใหญ่อะทำไมอันนี้ยิ่งใหญ่
หมดเลยอ่ะ จริง
จริง
จังอะ
เพราะอะไรเพราะเขาเลือกเองไง
ใช่เพราะฉันเลือกว่ากล่องนี้คือกล่องที่อร่อยที่สุด Baby Bite รสกล้วยจ้า
อุ้ย น่ากินนะ
เฮ้ยน่ารักเขาบอกว่ามีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็กล้ามเนื้อด้วยค่ะ
อืม
ใช่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะก่อนกล้วยก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะถึง 70 จุดเฮ้ยข้าวญี่ปุ่น
อื ม เฮ้ยอันนี้ข้าว
เฮ้ยอันนี้แตก
ข้าว
ญี่ปุ่น
ต่างสุด
ญี่ปุ่นแม่ข้าวญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
คือ
70.6% เลยจ้ะ
อืม
อืม
แล้วก็แป้งมันฝรั่ง15น้ำตาล11น่าจะอร่อยนะ
น้ำตาลเยอะ 11% เนาะ
อาจจะหวานหวานเอ
อาจจะหวานหวานแล้วก็กล้วยผงนะผงอีกแล้ว
อ
กล้วยผงเหมือนกัน
1.77 นะจ๊ะ
เขาคงไม่เอากล้วย
เอาบดงี้
<laughs> บด
กล้วยบด
เลยป่ะบ
ปะเออ
ด
กล้วยผงกล้วยผงเออ
ตำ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 
เออ
โอเค
แล้วก็มีเกลือมีกลีบกล้วยแล้วก็วิตามินบีเหรอ
ใช่ บีนใช่เลย
อืมใช่
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่คะ
อันนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ6 เดือนจ้า
หกเดือนอืมเยอะอยู่นะอุ๊ย
อุ้ยเยอะนะแม่
ใหญ่โต
คล้ายกัน
อุ้ยเป็น
อ่ะ
เลย
ซอง
ดูสิ
นะ
เหมือนโดโซะที่เรากินเลยเนาะเหมือนโดโซะจริงๆค่ะทุกคน
ดูดือดูดือ
ใช่
ไม่ผิดหวังในความเป็นโดโซะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เขา
ยังไม่ได้ชิม
อ๋อไม่ได้
ตั้งใจ
เลย
อุ้ย
นั่นน่ะ
สุดกล้วยมากจ้ะ
นั่นน่ะสุดนั่นน่ะ
กล้วยมากจ้ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
โหสุดกล้วยจริง
เฮ้ย
โอ้ยเขาชอบแหละ
สำหรับพี่ไม่แตกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบว่าอุ๊ยยาวนะ
อุ้ยมันจะมีสุดกล้วยเหมือนอันนั้นเลยอ่ะเหมือนกล้วย
เฮ้ยยาวอ่ะแม่
อืม เป็นยังไงไม่ชอบแม่ยายคนนี้ไม่ชอบ
กล้วยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อย เหมือนป๊อกกี้รสกล้วยเลยแต่ว่ามันจะเป็นแบบของเด็ก
อร่อย อร่อยนะ
อ้าว
เด็ก6 เดือนคิดว่าจะทานได้ไหม
เด็ก6 เดือน6 เดือน สำหรับเด็ก6 เดือนคิดว่าไปบดดีกว่าบดเหมือนที่เขา
เออ
ใช่
น่าจะดีกว่า
แนะนำ
อันนี้ให้เด็กโตกินดีกว่าเนาะ
อืม
แต่นี้ก็คือเป็นความชอบของพวกเราทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้
อืม
ใช่
แบบอ้างอิงจากโภชนาการหรืออะไรเลยนะคะเป็นความชอบของพวกเราล้วนๆเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม เด็กๆอาจจะชอบแตกต่างจากที่เราชอบ
ใช่
ใช่
ก็ได้
เด็กอาจจะชอบอันที่เราไม่ชอบก็ได้
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะ
เยอะแยะ แกะให้แม่มาดู
งั้น
อืม
เรามาแนะนำแล้วกันหมอคิดว่ารสที่เด็กแบบว่าอาจจะกินได้ดีมากที่สุดอาจจะเป็น3อันนี้
อืม สามรสนี้
อารมณ์นี้
เพราะว่ามันจืดสุดเนาะแล้วก็
อ่า ใช่ ดูเป็นแบบออร์แกนิกอ่ะอืม
ใช่
ใช่
อืม
ได้รับการแบบรับรองอะไรแบบ
ใช่ของต่างประเทศอ่ะ
อืม
HACCP อะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่
อืม
ก็ด้วยรูปทรงมันอะเนาะที่แบบมีหลาย step ก็อาจจะทำให้แบบเลือกได้ง่ายกว่า
ใช่
อืม
ว่าเด็กวัยไหนควรจะกินแบบไหน
แล้วก็ ละลายในปาก
อืม
เร็วด้วยอัน
อืม
ใช่
นี้อืม
จริง
อันนี้ก็คือสำหรับเราอ่ะมันจืดแต่
แต่
ใช่
สำหรับเด็กอาจ
ว่าเด็ก
เด็กน่าจะดี
จะดี
อืมใช่
อืม
ส่วนพวกนี้ก็คือ
จะหวานหน่อย
อร่อย
ติดหวานเราชอบ
คนนี้ก็
เออ
แหละอัน
ชอบ
เด็กติดหวานแต่ถ้าจะให้รักก็คือรัก
เนี้ยเออ อ่ะ ใช
ไม่เหมือนกับตอนแรก่ที่เลือกแล้วนะ
อืม
ตอนแรกที่เลือกไว้เป็นแอปเปิลเนี่ย
อ๋อเออที่เรียกว่าแอปเปิลเพราะมันนี้จริงๆอ่ะ
แต่ ชอบอันนี้เพราะว่าอันนี้ คือ double ผักมาก
เอออันนี้อร่อยจริง
จริงแต่อันนี้มันจะไม่หวานแต่อันนี้จะเป็นรสผักที่แบบผักจัดๆเลยอ่ะ
นี่อันนี้อร่อยอยู่
ผักอ่ะก็คือ
อืมใช่
ก็คือเลือกกันแล้วเนาะ
เออ
ใช่
ใช่นี่
ใช่ก็คือเปลี่ยนใจ
เลือกแล้ว
คือจองอ่ะ
หยิบไวเพราะว่าอะไรจะกินให้หมดหิว
จะกินจองไว้แล้ว
อันนี้อร่อยที่สุดอันนี้แสดงว่าเปลี่ยนไม่เอาแล้วน้องแอปเปิลบ๊าย
อืม
ใช
บายมาอันนี้
อืม
ไม่มีใครเลือกอันเดิมกันเลย
แท่น นี
ไม่มี
บี
่น้องบีม
ม
น้องกล้วย
อร่อยอยู่นะแม่
เออ อ่ะ
อ่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่า
จริง
อันนี้นะมันเป็นเหมือนกับเป็น finger food เนาะสำหรับลูกที่ไว้หยิบจับอาหารกินเองได้ก็ถือเป็นอาหารทางเลือกอีกแบบนึงก็ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกให้ลูกทานเนี่ยก็ต้องดูอายุที่เหมาะสมนะคะ
อืม
ว่าเขาเหมาะกับแบบไหนแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูส่วนประกอบหรือวัตถุดิบนิดนึง่ถ้าเกิดว่าหวานมากเกินไปอาจจะทำให้เขาเป็นเด็กติดหวานได้ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนาะที่อยากจะลองซื้อมาให้ลูกทานนะคะก็สามารถซื้อได้ที่
อืม
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยจ้า
แล้วก็กูเม่ค่ะ เป็น5 อันนี้แล้วก็ส่วน่ 3อันนี้ก็
อันนี้ใช ติดตามจากแฟนเพจเขาได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าจะไปพิมพ์หาแฟนเพจของแต่ละยี่ห้อก็ได้เลยนะคะ
อืม อ่าใช
ก็ได้เหมือนกัน
จะได้
่
ใช่
ของที่ครบถ้วนกว่าเนอะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
แกะให้แม่มาดู
แกะให้แม่มาด
ขอูลาไปก่อนค่ะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe
พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดิ่งด้วยจ้า
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนี่ยอยากที่จะให้พวกเราแกะกล่องหรือว่ารีวิวอะไรก็
อืม
ใช่
อืม
พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวก
ใช
ข้างล่าง
เราจะไป่ตามอ่านทุกอันเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปกันนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
เย้
แกะให้แม่มาดู